ภูดอย ภูดอย ล้านนา อันนั้นทองคำ บ่ต้องถามก็ฮู้อยู่ดอก
ล้านนาใช่ไหม
เออ อันนั้นบ่ต้องถามดอกเด้อ สงสัยไม่ใช่แม่จะเอาบ่ซองนี่ โอ้ย อันนี้ปีใหม่นะคะ ปีใหม่นะคะ เราก็จะเดินแจกให้กับน้องๆ ช้างทุกเชือกนะคะ ขนุนนะคะ
เหมือนกัน เขียนสองก็ได้
อันนี้พังขนุน อันนี้พังขนุน เมื่อกี้พลายขนุนนะคะ
อันนี้ออมสิน
อันนี้ออมสินนะคะ ออมสิน สะดุดลมเด้อ
อันนี้ไพลิน
ไพลิน ไพลิน
ไพลิน
อีกเชือกนั้นอะไร น้องดา น้องดา น้องดา
ดูฉลากก่อน
น้องดา อันนี้สีดออบอบ
อันนี้ดวงดาวด้วย
สีดออบ
ดวงดาวด้วย
พลายจำปาได้ไหม
อันนั้นก็ให้ตา อันนั้นก็ให้ตาจำปา
รู้อยู่ เขารู้ไป
เออ ทองคำ ทองคำ
ทองคำ
จักรี
จักรีเนาะ
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล มาเข้ามาตรงนี้เลย เข้ามาตรงนี้เลย
เอาจับนี้เลยเหรอคะ อันนี้อะไรคะ
นะโม โอ้ย ใส่แว่นตาด้วยแม่ดูนะโมนะคะ หันหัวไปทางนู้นหน่อยลูก หันช้างตัวเองไปทางนู้น น้องมันกลัวนั่น
เดี๋ยวไปตามมันนี่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
คนจน
อย่าพาที่ทางนี้ย่อง
เดี๋ยวโซนข้าง
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้ก่อน เอาทางนี้ก่อน อันนี้อะไรคะ อรไทย เอาเชือกนั้นมา ขยับมา ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องเดินนะ จะวนไปทางนี้เลย
เอามาทางนี้
ไม่ ให้แค่สองเชือกแล้วก็มานี่เลย ยายบัวลอยนะคะ อันนี้สองเชือกแล้วก็มานี่เลย ใครที่ได้รับแล้วก็ถอยทับนะคะ
อันนี้อะไรคะ
น้องครีม
น้องครีม
เก็บดีเด้อ มีไอ้นั่น อันนี้อะไรนะ นี่โดโด อันนี้โดโด
มาทางนี้ยายนาง มาทางนี้นี่ วนไปอย่างนี้ เราก็แจกคะแนนนะคะ ระวังเชือกด้วย อันนี้ตาใหญ่
อันนี้ชื่ออะไรคะ
โมแก
ไปตามหลังบริเวณนี้ก่อน
อันนี้คุณยายบอก
โมแก และอีกเชือกล่ะ ชื่ออะไร
น้องขวัญ น้องขวัญ
น้องขวัญนะคะ
เก็บลูก
อันนี้บุญเหลือนะคะ บุญเหลือแป้ง น้องขวัญบุญเหลือ
แม่นางหันหน้า หันหน้าอะไรคะ แม่นางหันหน้า
เพชรเพชรนะคะ
บุญเหลือแล้วก็อะไร
เพชรพันล้าน
ชื่อดังๆ ค่ะ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน
มามวย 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 อันนี้ครอบครัวเดียว แค่อันเดียว อ่ะ มามวย มามวย อยู่ทางนี้นี่ มาทางนี้
ครอบครัวเดียว ครอบครัวเชือกละ เชือกละ อันนี้อะไร
ถุงเงินค่ะ ถุงเงิน
เพราะว่าให้ครอบครัวเอง
เงิน
สตางค์นะคะ พี่สตางค์
อันนี้ครอบครัวเดียวกันคนละเชือกบอกที่บ้านแจ้งรายชื่อมี
ไม่ นี่คนละครอบครัว คนละครอบครัวเขา คนละครอบครัว ครอบครัว มาทางนี้ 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 อันนี้ได้แล้ว ทางนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
โก้ครับ
วีโก้
ไหน วีโก้คนจด
วีโก้ เดินมาเร็วๆ ลูก
ครับ เร็วๆ ครับหน่อย
วีโก้
แป๊บนึง ครับคุณโรจน์
อันนี้ชื่ออะไรคะ
เบนครับ พี่เบนครับ
พี่เบนนะคะ รับซองนะ อันนี้ชื่ออะไรคะ เบลลี่
วันดี
วันดีนะคะ หูไม่ดีเด้อ
แจ้งชื่อดังๆ
วันดีนะคะ
อะไรคะ
ต๊อกแต๊กนะคะ
วันดีแล้วก็ต๊อกแต๊ก
ต๊อกแต๊ก
ต๊อกแต๊ก อันนี้ค่ะ
ทาโร่ครับ
ทาโร่นะคะ
อันนี้ ยายน้ำมนต์
ยายน้ำมนต์นะคะ
ทาโร่และยายน้ำมนต์
ทาโร่เก็บเร็ว ทาโร่เก็บเร็ว
เร็ว
เก็บ
ทาโร่เอาตังค์ก่อนลูก เอาตังค์ก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน เอาตังค์ก่อน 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 เก็บแล้วอันนี้ ยายน้ำมนต์ ยายน้ำมนต์
ให้ยายน้ำมนต์ดิ ยายน้ำมนต์ แล้วเราออกมานี่ ทำไม มาทางนี้ แน่แน่แน่ มาทางนี้ มาทางนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
เอกครับ
โอ้ย นี่บ่คำเอก โอ้ย เพิ่งเห็นหน้าเห็นตาหล่ออย่างนี้นี่เองนะคะนี่ นี่นะคะ คำเอกนะคะ เชือกนี้ละคะ โอ้ย คุณยายแหลวนะ คุณยายแหลว ยายแหลว เออ ยายแหลว ขอบคุณค่ะที่สวย จ้า นะคะ ไป
มาเลยครับ มาเลย ตามมาเลยครับ ครับ พลายอะไรครับ พลายมงคลนะ รับไปเลยครับ
หันหน้ามาว่ะ หันหน้าสวยๆ นะ หล่อๆ มาว่ะ หันหน้ามาว่ะ
ซื้อมา
นำโชคครับ
นำโชค อันนั้น
โชคอะไร
เก็บนะลูก เก็บ
ฮะ
เก็บมวย
โอ้ ใช่บ่ อุ้ยเนาะ
โอ้ย บ่แม่นนะ
เอ้ย
ทางอะไรครับ
น้องใหม่
น้องใหม่เมืองชุมแพ
น้องใหม่ครับ ครับ ประมาณลูก
อันนี้อะไร
เลขชื่ออะไรคะ
ธันวาครับ
ธันวานะคะ
อ้าว รับไปลูก อ้าว รับเร็ว รับรางวัลจากแม่ลีลาวดีเด้อ
เอามาให้รับต่อ
ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ
มา มา
ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ไปหาของ เดี๋ยวจะ
เอาหมดแล้วไม่ใช่บ่
ยัง
มันมีตัวนี้ถ้ามันยังไม่ครบ ถ้ามันครบหรืออะไรยังไงนี่มันมีแต่เงินน่ะยังไม่นี่ แต่ไม่รู้ว่าช้างมากี่เชือก เห็นไหมนี่นะ เดี๋ยวรู้เลย เราเขียนไว้อย่างนี้นะ
จำจะโดยยังเหรอ
หลบแป้ง หลบลูก
บ่
หนูอย่าชะล่าใจกับช้างหลากหลาย
ขอบคุณมากเด้อ
ไม่ละ มันเครียด มันเหนื่อยมา นาน้องโกทางนาเติน หมดหรือยัง ข้างนอกทางนู้นมีด้วย
พ่อไม้ไปจับฉลาก
ไม่ ทางนู้นยังมี
นี้มันได้
ทางนู้นมีหรือยัง หมดหรือยัง
43 แล้ว
ครบแล้วบ่
48 แล้ว
แป้ง ในนี้มันหมด มันเหลือกี่อันนี่ 65 นี่ นับสิพ่อไหม นับสิ
ฝั่งโน้น ฝั่งต้นเสา
นับสิ
มันจดตามชื่อไง
นับเบิ่ง
ไม่
มันมีบางครอบครัวที่แบบสองเชือกหรือเปล่า
แป้งจดอีกรอบ
ไม่มี
แป้งจดอีกรอบแล้ว
สอง
ฮะ
เหลือ 12 ซอง
เหลือ 12 ซอง
ครอบครัวมาสองมีด้วยเหรอ ฉันบอก
ทำไมไม่มี
หนึ่งไง แต่เรา
ใช่
ทำไมไม่มี
เอาอุ้มบุญว่ายังไม่ได้ อุ้มบุญน่ะ
อุ้มบุญยังไม่ได้ อุ้มบุญอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
อ้าว แล้วเมื่อกี้ตรงนี้เลย
มา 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 อุ้มบุญเร็ว
แล้วตรงนี้เมื่อกี้เลย เจ้าของไปอยู่ไส
เอ้ย ผมก็อยู่ ผมไม่อยากหาเจ้า เจ้าก็บ่
โอ้ เออ นั่นแหละ สมแล้ว อุ้มบุญ
เอาเก็บ เก็บเลย
อุ้มบุญไม่ได้กับเขาวิ่งตามซองนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
ตาอุด ตาอุดวิ่งตามซองนะคะ ตาอุดวิ่งตามซอง
เชือกหนึ่งทองเงินค่ะ
ทองเงินเอา
หมดแล้วใช่ไหม โอเค ป้าพ่อไม้ไปจับฉลาก จานเขาจะได้
ครับ
มา ตัวนี้ต้องแพ็คไว้ อันนี้คือว่า ได้เสือ เสือสิงห์มาขั้นเห็นซื่อ
เออ
บัวบานอยู่ไหน
บัวบานไม่ใช่กลับแล้วบอก ยัง รถเขายังอยู่
เดี๋ยว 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 พ่อมาพี่บัวบาน เดี๋ยวพ่อเห็นตังค์อะไรอยู่นี่ ไปจับฉลากในลูกสั่งเขาสิฮ้อน
สั่งมันฮ้อนมัน
บัวบาน บัวบาน
ไม่ใช่เอาแล้วบอกเมื่อกี้ยังบอก
ฝั่งทางนี้นี่ ฝั่งทางนี้ยังไม่แจกเลย
ไม่ได้เลย ข้างในนี่
เราจะไม่ได้ซองกับจับฉลากกับเขานะแป้ง
ซองได้มาถึงผู้เขียว
อ้าว บัวบาน
โอ้ย บอกชื่อด้วยเด้อ บอกชื่อด้วย
บัวบาน บัวบาน
บัวบานทุกเชือกเลยใช่ไหม
บัวบาน อันนี้ชื่ออะไร
ฮะ ชื่นใจ
ชื่นใจ อันนี้ชื่ออะไร โมเม เขียนไป อันนู้นชื่ออะไร นาโน
เอาเร็ว เอา
ตอนนู้นลูก
เลิกรักใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้
แป้ง
นี่มาดามโอนให้เลิกรักได้นะคะ พิเศษส่วนตัว
เอาให้แทนให้หน่อยเอาให้หน่อยพลายแก้วเอา
นะคะมาดาม เพราะว่าควานก็ฝากบอกว่าไม่ต้องการกำลังใจ ต้องการกำลังโอนนะคะ
อันนี้
นะคะ
เอาพ่อใหญ่สี
บอกเลขเขาไปเลยก็ได้จ้ะพร้อมเพย์ก็ได้เลขบัญชีก็ได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวควานกลับไปนอนพักผ่อนให้เต็มอิ่ม
อ่านออกว่าอ่านคนเดียว
เย็นนี้มาหน้าห้างกันนะคะ คุณแม่จัดให้ 5 ชั่วโมงรวดนะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไปนะคะ
อันนี้ได้แล้วฝั่งนี้ได้แล้ว
ซองมันจะมีหมายเลขนะคะ เก็บไว้ลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ
นิ่งนองนิ่งนอง
ลีซอ
ไม่เป็นไร
ลีซอ วันชัย
วันชัย
วันชัยใช่
วันชัย
โอเค
อุ้ย ร่วงหมดแล้ว
49 49เด้อ
แล้วเราใส่กี่ใบเนี่ยกี่
ใส่50
50เหรอ
เราใส่55
ใช่เหรอ
ซองมัน55นะเราลงไว้ในคูปองน่ะ ในคูปอง
แล้วให้ถือ
ในนี้ได้54แล้ว ก็อีกซองหนึ่งก็ครบ55ไง ก็ในนี้ได้54แล้ว
นี่ก็55
ก็อีกซอง
โอเค
ยัดไป
อ่ะไปจับฉลากไหนกล่องฉลากอยู่ไหน
นี่บัวทอง
บัวทองใช่ไหม
บัวทอง
นั่นยายทิพย์ไปเอาทำไมเร็วจังเลย
อ๋อแล้วเจ้าให้คอยเมื่อกี้คอยกระทืบลงที่กระถามว่าใคร
เนี้ยในนี้มันได้54
อุ้ย
แต่ซองมัน
เออ
มันเหลืออีกเชือกหนึ่งที่ยังไม่ได้ เออแต่ไม่รู้ว่าเชือกไหน
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
เชือกไหนไม่รู้ยังไม่ได้อีกเชือกหนึ่งมันก็
ก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้นี่แหละ
แต่ช้างนี่ไม่ใช่ว่าจะมาแค่
ใช่ไง
โอเคมาไปไปไปฉลากอยู่ไหน
มานี่มานี่ติ๊บมันอยู่นู่น